สถานีตำรวจภูธรลานสักได้รับแจ้งว่ามีรถยนต์กระบะชนรถยนต์เก๋งของพระตกล่วงกลางถนน หลังจากที่ได้รับแจ้งร้อยตำรวจโทวิทโชติ สมบรรดาศักดิ์ร้อยเวรสภ.ลานสักพร้อมด้วยกู้ภัยอุทัยธานีจุดลานสักรีบมายังจุดที่เกิดเหตุ พบรถยนต์เก๋งสีบอลหมายเลขทะเบียนกไก่3854 อุทัยธานี ตกล่วงลงไปข้างถนนลึกถึง 4-5 เมตร มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในรถ 4 คน โดยมีพระนั่งมาด้วย 2 รูป หลังจากนั้นจึงช่วยนำออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัยทราบต่อมาผู้บาดเจ็บเป็นชายที่มากับรถเก๋งคันดังกล่าว ชื่อนายประสิทธิ์แรงสาริกรรมอายุ 64 ปี ซึ่งบอกว่าตนเองกับพระที่นั่งมาด้วยกัน 2 รูปและญาติโยมอีก 2 คนรวมเป็น 4 คน ที่กำลังพาญาติโยมคนแก่ไปอาบน้ำมนต์ที่วัดแห่งหนึ่งในเขตอำเภอลานสัก จังหวะนั้นกำลังเลี้ยวขวาเข้าไปทางโรงเรียนลานสักวิทยา ได้มีรถตามหลังวิ่งชนแบบกระทันหัน จนทำให้รถนั้นคว่ำตกลงไปข้างล่างดังกล่าวจนทำให้พระทั้งสองรูปได้รับบาดเจ็บ ทั้งนี้ตนเองได้สวมใส่สร้อยหลวงพ่อคูณรุ่นปี 17 ว่าตนเองนั้นรอดตายมาได้เหมือนกัน คาดว่าหลวงพ่อคูณช่วยไว้ จากการสอบถามนายอำนาจกันสาคร อายุ 38 ปี เป็นคนขับรถกระบะที่ชนรถเก๋งตกลงไปข้างทาง
จะไปไหนครับ ไปทำไมครับ
ได้เปิดเผยว่าตนเองนั้นวิ่งรถบนถนนสายลานสักมุ่งหน้าไปยังทางหนองฉาง
แล้วลุงมาเลี้ยวไงที่โดนชนเนี่ยครับ
มาถึงที่เกิดเหตุตนเองได้ขับรถแซงรถอีกคันที่อยู่ด้านหน้า พร้อมกับตนเองมองไม่เห็นรถเก๋งของพระที่กำลังวิ่งอยู่ด้านหน้า
แล้วจะไปธุระไหนต่อ
ได้เลี้ยวขวาไปทางเส้นทางโรงเรียนลานสักวิทยา จังหวะนั้นทำให้ตนเองบังคับรถไม่อยู่พุ่งชนรถเก๋งคันดังกล่าว ที่มีพระนั่งด้วยตกลงไปข้างล่างได้รับบาดเจ็บ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่มีทรัพย์สินของทางราชการเสียหาย หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ได้นำคู่กรณีทั้งสองคันมาสอบปากคำเพื่อหาข้อเท็จจริงต่อไป
ลุงครับนี่ครับพระอะไรมาครับเนี่ย พ่อคูณครับ ของอยู่ตลอด คล้องอยู่ตลอดรุ่นไหนพอรู้ไหมครับ
รุ่นไหนไม่รู้ปี17หรือไงเนี่ย